รายงานผลการปฏิบัติงานและผลงานที่โดดเด่นในการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง
จากการที่คณะรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา เมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นโยบายด้านการศึกษาของรัฐบาล จะดำเนินนโยบายปฏิรูปการศึกษา และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตนั้น กระทรวงศึกษาธิการโดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ประกาศข้อสั่งการและแนวทางปฏิบัติ ให้หน่วยงานในสังกัดและในกำกับนำนโยบายด้านการศึกษาของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภา และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการไปดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อร่วมกันยกระดับคุณภาพการศึกษา เต็มกำลังความสามารถอย่างเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ภายใต้แนวทางการทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกันภายใต้นโยบาย เรียนดีมีความสุข เพราะการเรียนการสอนจำเป็นต้องเริ่มจากความสุขทั้งผู้เรียน ผู้สอนและผู้ปกครอง เมื่อมีความสุขจะส่งผลให้การเรียนดีขึ้น เมื่อการเรียนดีขึ้นจะส่งผลกลับไปทำให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น
การขับเคลื่อนนโยบายทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง มีผลการปฏิบัติงานและผลงานที่โดดเด่นในการขับเคลื่อนนโยบายทางการศึกษา Smart บี อาร์ วัน Model ร่วมพัฒนาโดยใช้รูปแบบการนิเทศ เอ พี ไอ ซี อี นโยบายลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง เรียนได้ทุกที่ ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรี มีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ประเด็นที่หนึ่ง การมีส่วนร่วมของภาคเอกชนในการสนับสนุนและจัดการศึกษาแก่ผู้เรียน ภาคเอกชนหลายแห่งร่วมมือกับโรงเรียนในสังกัดในการพัฒนาหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน เช่น โรงเรียนมีชัยพัฒนาอำเภอลำปลายมาศ ร่วมอบรมการบริหารจัดการและการดูแลศูนย์การเรียนรู้ สวยเกษตรวิสาหกิจเพื่อสังคมของโรงเรียน ให้ความรู้แก่โรงเรียนในอำเภอลำปลายมาศและอีกหลายๆแห่งในสังกัด และภาคเอกชนมีการสนับสนุนด้านเทคโนโลยี จัดหาอุปกรณ์เทคโนโลยีและแพลตฟอร์มที่ทันสมัย ซึ่งสามารถนำมาใช้ในการพัฒนาแพลตฟอร์มการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ มีการจัดหาทุนสนับสนุนโครงการด้านการศึกษาเพื่อส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียน ประเด็นที่ สอง การส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เข้าถึงแพลตฟอร์มการเรียนรู้แบบไม่เสียค่าใช้จ่าย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ได้มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เข้าถึงแพลตฟอร์มการเรียนรู้แบบไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยการพัฒนาแพลตฟอร์มที่ใช้งานง่าย แพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย และเข้าถึงได้ง่าย จะช่วยให้ผู้เรียนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงเนื้อหาได้อย่างสะดวก โดยขับเคลื่อนโมเดล Smart บี อาร์ วัน Model โดยใช้กระบวนการนิเทศ เอ พี ไอ ซี อี A Assessing Need ทีมบริหารและศึกษานิเทศ ร่วมกันศึกษาสภาพปัญหาการสร้างสื่อนวัตกรรมในรูปแบบออนไลน์ให้เกิดประสิทธิภาพ P Planning ทีมบริหารศึกษานิเทศและบุคลากรทางการศึกษา วางแผนโครงการการขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล โอ บี อี ซี Content Center I Informing ทีมบริหารและศึกษานิเทศ ประชุมเชิงปฏิบัติการ ให้ความรู้ครู เกี่ยวกับการสร้างแพลตฟอร์มการเรียนรู้ ผ่านระบบคลังสื่อดิจิทัล โอ บี อี ซี Content Center การสร้างใบงาน เทมเพลต วิดีโอ เกมการศึกษา เป็นต้น โดยมีเว็บไซต์ในการเผยแพร่ผลงาน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงาน ความสำเร็จในการจัดการอบรม ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถผลิตสื่อนวัตกรรมจากโปรแกรม Canva ได้อย่างหลากหลายประเภท เช่น การสร้างใบความรู้ เทมเพลต วิดีโอ เกมการศึกษา เป็นต้น นอกจากนั้น หลังจากการอบรม ครูสามารถนำสื่อนวัตกรรมที่ผลิตขึ้น นำไปเผยแพร่ผลงานในระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล โอ บี อี ซี Content Center ได้อีกด้วย มีการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ประชุมคณะกรรมการตรวจสอบคุณภาพสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อคัดกรองสื่อให้มีคุณภาพตามเกณฑ์สพฐกำหนด C Coaching ทีมบริหารศึกษานิเทศ ดำเนินการนิเทศกำกับติดตาม โค้ชเพื่อกระตุ้นให้บุคลากรดำเนินงานตามจุดเน้นการสร้างแพลตฟอร์มการเรียนรู้ Anywhere Anytime ตามโครงการการขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล โอ บี อี ซี Content Center มีการนิเทศติดตามทั้งรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ โดยรูปแบบออนไลน์โรงเรียนที่ขับเคลื่อนจะส่งผลการปฏิบัติงานมาเป็นรายบุคคล E Evaluating ทีมบริหารศึกษานิเทศ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการวิเคราะห์ ตรวจสอบ สรุปผล และประเมินผลการดำเนินงาน ผลการดำเนินงานมีดังนี้ หนึ่ง การเข้าใช้งานระบบ โอ บี อี ซี Content Center ผู้บริหาร ครู และนักเรียน จำนวน สามหมื่นสามพันสามสิบสอง คน เข้าใช้งาน ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า คน มีครูที่นำสื่อมาใช้จำนวน เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คน และเป็นผู้สร้างสื่อนวัตกรรม หนึ่งร้อยสิบแปด คน และมีผู้ส่งผลงานทั้งหมด ยี่สิบสอง คน การคัดเลือกผลงานที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ผลงาน Best Practice มีจำนวน สาม ประเภท ได้แก่ หนึ่ง ประเภทผู้ใช้สื่อ มีผู้ส่งผลงานจำนวน สิบสาม คน สอง ประเภทผู้สร้างสื่อ มีผู้ส่งผลงานจำนวน แปด คน และ สาม ประเภทผู้ขับเคลื่อนคลังสื่อระดับสถานศึกษา มีผู้ส่งผลงานจำนวน หนึ่ง คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ได้สร้างเว็บไซต์สำหรับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถอดบทเรียน ผลงานการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice เพื่อพัฒนาแพลตฟอร์มที่ใช้งานได้ง่าย แพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานได้ง่ายและเข้าถึงได้ง่าย และจะช่วยให้ผู้เรียนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงเนื้อหาได้อย่างสะดวกอีกด้วย ประเด็นที่ สาม การจัดหาอุปกรณ์ สื่อเทคโนโลยี ในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ได้นิเทศติดตามการเลือกใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมของครู การพัฒนาสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย การสร้างเครือข่ายอินเทอร์เน็ต จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มการเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่ สี่ การจัดการศึกษาระบบทวิภาคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ได้ดำเนินการจัดการศึกษาระบบทวิภาคี โดยการสร้างความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาและภาคอุตสาหกรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังและรับชมค่ะ